สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมอีกแล้วลุงโป้ง กลับมาพบกันอีกแล้วกับแมป Toilet Tower Defense ก็หลังจากที่ลุงโป้งนะครับได้ทำคลิปรีวิว Titan Fanman ไป ลุงโป้งก็เพิ่งได้สังเกตเห็นนะครับว่า status ของ unit ไฮเปอร์กับ Titan Fanman เนี่ยมันมีความคล้ายกันมากๆ โดยเฉพาะในส่วนของ DPS นะครับที่มี damage 80,000 เท่ากัน แถมยังเป็น unit AOE เหมือนกันอีก ทำให้ลุงโป้งนะครับเกิดสงสัยขึ้นมาว่าระหว่างตัวไฮเปอร์ที่เป็น meta เก่ากับไททันแฟนแมนที่เป็น meta ใหม่ ตัวไหนมันจะโหดกว่า จะจบเกมได้ไวกว่า พร้อมจะไปรับชมกันหรือยังหากพร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลย แต่ก่อนจะไปขอขอบคุณ fan art สวยๆจากชิโนด้วยนะครับ สำหรับภาพนี้เป็นภาพของลุงโป้งเองนะ โดยเจ้าของภาพเนี่ยเขาเขียนแคปชั่นว่า วันนี้ไม่ได้มาวาดขายขำ บอกเลยว่าวาดออกมาได้เท่มากๆนะครับผมลุงโป้งก็ขอบอกเลยว่าจ้อเจียม หากใครมี fan art หรือผลงานที่อยากอวดนะครับ ก็สามารถส่งมาได้ที่ Discord ของลุงโป้งได้เลยนะครับ แล้ววันหนึ่งที่ตรงนี้อาจจะเป็นผลงานของคุณ เรามาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่านะครับผม เดี๋ยวเรามาลองเทียบ status ของ unit 2 ตัวนี้กันก่อนเลย สำหรับ damage ของไฮเปอร์นะครับจะอยู่ที่ 2,500 up max 20,000 และ damage ของไททันแฟนแมนนั้นจะอยู่ที่ 1,000 up max 40,000 จะเห็นได้ว่าในช่วงเลเวลต้นๆของ unit นะครับไฮเปอร์เนี่ยจะเก่งกว่าไททันแฟนแมนอยู่พอสมควรเลย แต่ว่าช่วงเลเวลท้ายๆเนี่ยยังไงมันก็แทบจะไม่แตกต่างกันนะ เพราะ DPS มันเท่ากันนะครับผม
Okay.
ส่วนระยะการโจมตีของไฮเปอร์เนี่ยจะอยู่ที่ 25 up max 55 และระยะการโจมตีของไททันแฟนแมนจะอยู่ที่ 40 up max 65 อันนี้ชัดเจนมากนะครับว่าไททันแฟนแมนเนี่ยโจมตีได้ไกลกว่าไฮเปอร์อยู่เล็กน้อย
Okay.
และส่วนความเร็วการโจมตีนะครับไฮเปอร์จะโจมตีได้ทุกๆ 1 วินาที up max 0.25 วินาที และไททันแฟนแมนนะครับจะโจมตีทุกๆ 0.5 วินาที up max 0.5 เท่าเดิม อันนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าไฮเปอร์เนี่ยโจมตีได้เร็วกว่า และ DPS ของทั้ง 2 ตัวเนี่ยเท่ากันเลยก็คือจบที่ up max 80,000
Okay.
แต่ทีนี้ทั้ง 2 ตัวนะครับมันยังมีข้อแตกต่างกันอยู่นิดนึง ตรงที่ไฮเปอร์เนี่ยมันมีความสามารถในการกัน stun ส่วนไททันแฟนแมนเนี่ยไม่มี และไททันแฟนแมนนะครับมีความสามารถในการโจมตีผลักศัตรูส่วนไฮเปอร์เนี่ยไม่มี และที่สำคัญนะครับผมบอกเลยนะ ในช่วงต้นเกมนะครับผมการที่เราจะเรียกใช้ไฮเปอร์เนี่ยมันค่อนข้างยากกว่าไททันแฟนแมนอยู่นิดหน่อย จริงๆก็ไม่นิดหน่อยหรอกครับเพราะว่าค่าวางตัวไฮเปอร์เนี่ยมันอยู่ที่ 2,000 ใช่ไหมแต่ค่าวางตัวของไททันแฟนแมนเนี่ยมันอยู่ที่ 750 เองนะ จะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างค่อนข้างมากนะครับในช่วงต้นเกมเนี่ยเราสามารถเรียกใช้งานไททันแฟนแมนได้ง่ายกว่าไฮเปอร์เยอะเลย เอาแบบนี้แล้วสรุปว่า 2 ตัวนี้ใครมันเก่งกว่ากันล่ะ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะเอา unit ทั้ง 2 ตัวไปเล่นคนละเกม แล้วเอามาเปรียบเทียบกันให้ดูเลยว่าตัวไหนฟาร์มไวกว่า โดยผมจะเล่นตัวต้นเกมตัวเดียวเหมือนกันนะครับผม แล้วก็มีซานต้าทีวีแมน3ตัวเหมือนกัน จะได้ไม่มีตัวไหนได้เปรียบอีกตัวหนึ่งนะครับผม
Okay.
เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก็อย่างที่ผมบอกไปในตอนต้นคลิปนะครับผมว่าเราจะใช้ตัวต้นเกมตัวเดียวกัน แล้วก็วางซานต้าทีวีแมนไว้ 3 ตัวเหมือนกัน ซึ่งตัวต้นเกมของผมนะครับที่ผมเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นกีเลเซอร์นะ ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่ามันโหดขนาดไหนนะครับสำหรับตัวต้นเกมนะ ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อ
Okay.
โอเคครับผมตอนนี้เราเข้าสู่ wave ที่ 6 แล้วจะสังเกตได้ว่าเราสามารถซื้อไททันแฟนแมนได้แล้วนะครับผม
Wow.
แต่สำหรับตัวไฮเปอร์เนี่ยบอกเลยว่าอีกนานเลยนะ เพราะเงินของฝั่งไฮเปอร์ตอนนี้มีแค่แบบว่า 700 800 เองนะไฮเปอร์นะครับผมมันมีค่าวางถึง 2,000 กันเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้มันอาจจะมี toilet หลุดไปบ้างนะครับ ซึ่งมันไม่สำคัญอะไรเนาะเพราะว่ามันไม่ถึงกับทำให้บ้านแตกนะ โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้าสู่ wave ที่ 8 กันแล้วนะครับ ตอนนี้เราสามารถซื้อไฮเปอร์มาวางได้แล้ว 1 ตัวนะ เราจะวางในตำแหน่งที่ใกล้เคียงกันเลยนะครับผมเพื่อให้การเปรียบเทียบของเราเนี่ยมันเกิดความยุติธรรมมากที่สุดนะ วางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเราตังมาก่อน เห็นไหมครับกว่าตังจะมานะโอ้โหก็แบบว่า wave 8ใกล้จบแล้วเลยนะ สำหรับการเปรียบเทียบของเรานะครับผมจะทำการอัพ unit นะให้ level max ก่อน 1 ตัวนะครับแล้วค่อยวางตัวต่อไป ผมจะทำอย่างนี้กับทั้งไฮเปอร์แล้วก็ไททันแฟนแมนเลยนะครับผมแต่อันดับแรกเนี่ยเราจำเป็นต้องอัพตัวฟาร์มให้ max ก่อนนะเพราะว่าจำเป็นต้องใช้เงินเยอะมาก
Okay.
ตอนนี้ก็เข้าสู่ wave ที่ 25 แล้วนะครับผมก็ได้ทำการอัปเกรดไททันแฟนแมนของผมเนี่ยจน level max แล้ว ผมก็ทำการวางตัวต่อไปทันทีนะ แต่ว่ามีจุดสังเกตนิดนึงนะครับผมก็คือไอระยะการยืนเนี่ย เห็นปะการยืนของไททันแฟนแมนนะครับผมมันจะกว้างกว่าการยืนของไฮเปอร์นะ เพราะฉะนั้นระยะห่างแต่ละ unit เนี่ยมันอาจจะกว้างหน่อยนะครับ
Okay.
มาที่ wave ที่ 29 แล้วนะครับผมตอนนี้ผมอัพไฮเปอร์จน level max แล้ว ผมก็เลยจะวางตัวที่ 2 นะ สังเกตได้ว่านะครับผมระยะห่างระหว่างตัวแรกกับตัว 2 เนี่ยมันจะใกล้กว่าของไททันแฟนแมนนะ เพราะอย่างที่บอกว่ามันใช้ระยะห่างเยอะนะครับสำหรับไททันแฟนแมน wave ที่ 31 นะครับผมไททันแฟนแมนของผมเนี่ยอัพ max ทั้ง 2 ตัวแล้ว ผมเลยจะทำการวางตัวที่ 3 ทันทีเลยนะ แล้วก็สำหรับไฮเปอร์ของเรานะครับยังไม่ max เลยนะสำหรับตัวที่ 2 นะ เพราะว่ามันใช้ตังค์เยอะมากๆนะครับอย่างที่บอกนะมันเลยทำให้เกมช้า มาครับผม wave 37ไฮเปอร์ตัวที่ 3 ของเรามาแล้ว ในขณะที่ไททันแฟนแมนนะครับเราไปตัวที่ 4 ได้แล้วนะ อัพ max 3 ตัวแล้วนะครับผมแล้วก็เล่นตัวที่ 4 ได้เลยนะ เห็นไหมครับตอนนี้แหละที่มันจะเห็นความต่างกันได้อย่างชัดเจนนะครับผมซึ่งผมว่าจำนวนของตัว unit เนี่ยมันมีผลต่อความเร็วเกมนะ เข้าสู่ wave ที่ 42 แล้วนะครับผมตอนนี้ไททันแฟนแมนของเราเนี่ยกำลังจะให้กำเนิดตัวที่ 5 มาแล้วนะครับผมในขณะที่ไฮเปอร์ของเราเนี่ย3ตัวเลเวลยัง max ไม่ครบเลยนะ เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้ผมอาจจะคิดว่าไททันแฟนแมนเนี่ยมันอาจจะฟาร์มไวกว่านิดนึงแล้วล่ะ โอเคครับผมตอนนี้ wave ที่ 43 แล้วนะ เรากำลังจะได้ไฮเปอร์ตัวที่ 4 นะครับผมในขณะที่เรามีไททันแฟนแมน5ตัวกันไปแล้ว นะครับผมมาดูกันว่าไฮเปอร์เนี่ยจะฟาร์มทันไหมนะ โอเค wave 50 wave สุดท้ายนะครับผมสรุปแล้วเนี่ยใน wave 50 นะเราจะได้ไฮเปอร์ทั้งหมด 5 ตัวนะครับแต่เราจะได้ไททันแฟนแมนทั้งหมด 6 ตัวแบบ level max เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าท้ายเกมนะครับแต่ละตัวจะใช้เวลาฟาร์มเท่าไหร่ แล้วนี่ก็คือผลลัพธ์การฟาร์มของเรานะครับผมจะเห็นได้ว่าไฮเปอร์เนี่ยใช้เวลาฟาร์มมากกว่าไททันแฟนแมนมาประมาณเกือบ 40 วิ
Wow.
เดี๋ยวเราไปสรุปกันอีกทีท้ายคลิปเลยแล้วกัน ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปเปรียบเทียบความโหดระหว่างตัวไฮเปอร์กับไททันแฟนแมน ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าระยะเวลาต่างกันแค่ 40 วินะสำหรับคนที่เขาแบบไม่ได้เร่งรีบอะไรเนี่ยผมมองว่าไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับแต่สำหรับใครที่รีบฟาร์มเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้ไททันแฟนแมนดีกว่าไฮเปอร์นะ
Okay.
เพราะมันฟาร์มไวกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมแต่ก็ไม่ได้แปลว่าไฮเปอร์ไม่เก่งนะไฮเปอร์ก็เก่งนะครับเพราะถ้ามันไม่เก่งมันคงไม่ติด meta เก่าหรอกนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีไฮเปอร์นะครับแล้วยังไม่มีเงินมากพอที่จะไปซื้อไททันแฟนแมนนะผมก็แนะนำว่าเล่นไฮเปอร์ต่อไปได้นะครับผมอาจจะเสียเวลาเพิ่มนิดหน่อยนะแต่มันก็แค่นิดเดียวนะ40 วิเองนะครับผมแต่ถ้าใครที่พอมีงบนะผมแนะนำเลยไปจัดไททันแฟนแมนมาเลยนะครับผมบอกเลยว่าฟาร์มไวถูกใจวัยรุ่นอย่างแน่นอน แล้วถ้าใครนะครับอยากให้ลุงโป้งเปรียบเทียบ unit ตัวไหนกับตัวไหน ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนะครับผมแต่ขอเป็น unit ที่มีความใกล้เคียงกันนิดนึงนะ ไม่ใช่ว่าให้มาเปรียบเทียบกีเลเซอร์กับตัวบอส Toilet อะไรอย่างงี้นะครับอันนี้มันไม่ใกล้เคียงกันเลยสักนิดเดียวนะครับผม อยากให้เปรียบเทียบตัวไหนก็คอมเมนต์มากันล่ะ สุดท้ายลุงโป้งก็ขอขอบคุณสมาชิกชาวหลอนทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟ เพื่อให้ลุงโป้งได้มีชีวิตเพื่อทำคลิปเลอะๆให้ทุกคนได้ดูต่อไป หากใครสนใจสมัครสมาชิกเพื่อเข้าร่วมชาวหลอนของเรา ก็สามารถกดสมัครได้ที่ปุ่มสมัครสมาชิก หรือคลิกลิงก์ที่ใต้ description ได้เลยนะครับ บอกเลยสิทธิพิเศษเพียบ
Wow.
และถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงโป้งด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของลุงโป้งด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย